อืมอันนี้อร่อย อืม อืมผลไม้ ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้แจมอยู่ที่ Vista Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่สำหรับคนรักสุขภาพที่แท้ true นะคะ และเหมือนเดิมค่ะ วันนี้แจมอยู่กับแคมเปญ fromhearttoheart จากใจของคิงสู่ใจของคุณอีกแล้วค่ะ เล่าให้ฟังก่อนว่าวันนี้เนี่ยอยู่ที่ Vista Cafe เป็นคาเฟ่ที่มีครบมาก มีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม อาหารหวาน เบเกอรี่ ขนมอบสลัด รวมถึงน้ำสลัดตัว signature ของเขาเนี่ยก็อร่อยนะคะ ขนมอบของเขาใช้แป้ง spelt ออร์แกนิกจะเล่าให้ฟังว่า Spelt Organic เนี่ยเป็นแป้งที่นำเข้าจากเยอรมันทุกคน แล้วมันดีกว่าแป้งสาลีตรงที่มันมีไฟเบอร์สูงมากๆนะคะ ช่วยเรื่องการขับถ่ายแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลด้วยประโยชน์ดีมาก แต่อยากรู้ว่าอร่อยจริงหรือเปล่า ไปชิมกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่กีฟตอนนี้นะคะ เราอยู่กับพี่กิฟที่เป็น manager ของที่นี่ พี่กิฟคะได้ข่าวว่าเมนูที่เป็นเมนู
ค่ะ
Exclusive ในแคมเปญ From Heart to Heart ที่ทาง Vista Cafe เนี่ยร่วมกับทางน้ำมันรำข้าวคิงเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้ใช่ไหมคะ มีถึง 3 เมนูด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากให้พี่กิฟแนะนำนิดนึงค่ะว่าเป็นเมนูอะไรบ้าง
อันนี้จะแนะนำก่อนนะคะ เป็นขนมปัง loaf นะคะทำจากแป้ง
อืม
spelt ออร์แกนิก เป็น best seller 3 รสชาติค่ะ
อืม
รวมในห่อเดียวกันนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมของน้ำมันรำข้าวคิงด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นเค้ก crispy มอคค่าถั่วพิสตาชิโอค่ะ แป้ง spelt ออร์แกนิกนะคะ ด้านบนจะกรุบกรอบด้วยอัลมอนด์เคลือบคาราเมลค่ะ ส่วนตัวนี้เป็นอาหารคาวนะคะ เป็นลาซานญ่าผักโขม ตัวแป้งลาซานญ่าเป็นแป้ง spelt ออร์แกนิกค่ะ แล้วก็ที่สำคัญน้ำสลัดมีส่วนผสมของน้ำมันรำข้าวคิงโอริซานอลสูงด้วยนะคะ
อ๋อคือจริงๆแล้วว่า3เมนูเนี้ยมันเป็นเมนูที่แบบแตกต่างกันมากเลยใช่ไหมพี่กิฟอันนี้เป็นขนมอบ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นขนมหวาน อันนี้เป็นของคาวใช่ไหมคะแสดงว่าน้ำมันรำข้าวคิงของเราเนี่ยใช้ได้กับทุกเมนูเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ เยี่ยมมากเลยค่ะ โอ้ยคำใหญ่มาก อืมอันนี้อร่อย เค้กนุ่มมาก อืม อืมผลไม้ งานจ่อมแจมสุดท้ายค่ะอยากให้พี่กิฟฝากร้านเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอฝากร้านนะคะวิต้าคาเฟ่นะคะ ของเราเป็นเบเกอรี่ที่ผลิตจากแป้ง spelt ออร์แกนิกแห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันรำข้าวคิงเป็นส่วนผสมยาวนานกว่า 10 ปีนะคะ
โอ้เยี่ยมมากเลยค่ะ วันนี้จำขอบคุณอีกครั้งนะคะพี่กิฟต์แล้วก็ขอบคุณวิสต้าคาเฟ่ด้วยนะคะที่มาเข้าร่วมแคมเปญ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
fromhearttoheart จากใจของคิงสู่ใจของคุณนะคะ โอเค ทุกคนเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย